สวัสดีครับพี่น้องชาว Socialcam เอ่อมีหลายคนรอดูว่าจะยังไงต่อไป พอดีตอนนี้มาที่ร้านใหม่แล้ว นี่เป็นเวที ใหญ่มาก ใหญ่ไปไหมอ่ะ แล้วก็มีห้อง smoking room แล้วก็มีเป็น วี ไอ พี ครับ ก็ อันนี้เขากำลังปูพรมกันอยู่ แล้วก็มีช่างซาวช่างไฟ กำลังดูอยู่ว่าต้องทำอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ข้างบน มีจอ แอล อี ดี สามอันเลย แล้วก็ข้างล่างก็จะมีไฟด้วย แล้วก็ ตรงนี้วางคีย์บอร์ด ตรงนี้ วางกลอง เออ โอเค โอเค แล้วก็นี่ บูติเจ ยังไม่มีอะไรสักอย่าง มีห้องแต่งตัวด้วย ดูปะ พาไปดูห้องแต่งตัว อืม ห้องแต่งตัว เป็นห้องแต่งตัว มีไฟด้วย อันนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้า ฮัลโหล โอเค มีโต๊ะสนุกด้วย แต่เอาออกไปแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนนะ ทำงานต่อก่อน